คุณผู้ชมคะอย่างที่พี่เจโสพลบอกเมื่อสักครู่นี้นะคะถ้าพูดถึงปัจจัยในต่างประเทศเราจะไปดูกันที่ทั้งสหรัฐอเมริกาแล้วก็จีนซึ่งตัวเลขที่เขารายงานออกมาเมื่อช่วงปลายสัปดาห์ถือว่าค่อนข้างเซอร์ไพรส์ในทางบวกแทบจะทั้งนั้นเลยปัจจัยแรกไปดูกันก่อนที่ฝั่งสหรัฐอเมริกาค่ะนอกจากข่าวดีเรื่องยา แพ็กซ์โลวิด ของไฟเซอร์แล้วนะคะหนึ่งในปัจจัยบวกที่ส่งผลทำให้ตลาดหุ้นฝั่งสหรัฐทำ all time high อย่างต่อเนื่องก็คือการรายงานตัวเลขภาคแรงงานของสหรัฐนั่นก็คือการจ้างงานภาคการเกษตรโดยกระทรวงแรงงานของสหรัฐเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรในเดือนตุลาคมปรับตัวเพิ่มขึ้นถึง ห้าแสนสามหมื่นหนึ่งพัน ตำแหน่งซึ่งนอกจากจะเพิ่มขึ้นจากเดือนกันยายนนะคะที่ได้ปรับตัวเลขจากรายงานเดิมว่าเพิ่มขึ้น หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พัน ตำแหน่งมาเป็น สามแสนหนึ่งหมื่นสองพัน ตำแหน่งแล้วตัวเลขที่ประกาศออกมาดังกล่าวก็ถือว่าสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการเอาไว้ด้วยซึ่งนักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น สี่แสนห้าหมื่น ตำแหน่งออกมาจริงคือ ห้าแสนสามหมื่นหนึ่งพัน ตำแหน่งในขณะที่ตัวเลขอัตราการว่างงานนะคะทางกระทรวงแรงงานของสหรัฐก็รายงานด้วยว่าในเดือนตุลาคมการว่างงานของสหรัฐปรับตัวลงสู่ระดับร้อยละ สี่จุดหก เทียบจากร้อยละ สี่จุดแปด ในเดือนกันยายนซึ่งต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์อีกเช่นกัน ในขณะที่ตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนเดือนตุลาคมก็พบว่ามีการจ้างงานเพิ่มสูงขึ้น หกแสน กับอีก สี่พัน ตำแหน่งขณะที่ภาครัฐจ้างงานลดลง เจ็ดหมื่นสามพัน ตำแหน่งมีตัวเลขค่าจ้างรายชั่วโมงโดยเฉลี่ยของแรงงานด้วยนะคะนี่ก็เพิ่มขึ้นร้อยละ ศูนย์จุดสี่ สอดคล้องกับตัวเลขคาดการณ์ของนักวิเคราะห์นะคะก็ดูเหมือนว่าปัจจัยบวกดังกล่าวก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลทำให้ตลาดหุ้นของสหรัฐอเมริกาแล้วก็ยุโรปปรับตัวบวกได้ค่อนข้างจะสดใสค่ะเรายังคงอยู่กันที่สหรัฐอเมริกานะคะคุณผู้ชมก็เป็นอีกหนึ่งข่าวดีว่าด้วยเรื่องกฎหมายการใช้จ่ายด้านการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ของสหรัฐอเมริกาค่ะล่าสุดก็ดูเหมือนว่าจะผ่านความเห็นชอบนะคะจากทางรัฐสภาของสหรัฐเรียบร้อยแล้วมาดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันหน่อยค่ะ ร่างกฎหมายการใช้จ่ายด้านโครงสร้างพื้นฐานนะคะหรือ Bipartisan Infrastructure Framework นะคะ BIF เนี่ยมูลค่าก็คือ หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเสนอโดยประธานาธิบดีโจไบเดนข่าวดีล่าสุดก็คือว่าสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐอนุมัติเป็นกฎหมายนะคะเพื่อส่งต่อให้ไบเดนเนี่ยเตรียมลงนามเรียบร้อยแล้วหลังจากวุฒิสภาของสหรัฐอนุมัติร่างกฎหมายการใช้จ่ายด้านโครงสร้างพื้นฐานมูลค่ากว่า หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐตั้งแต่เดือนสิงหาคมที่ผ่านมาคืบหน้าล่าสุดก็คือศุกร์ที่ผ่านมาทางสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐอนุมัติเรียบร้อยแล้วนะคะโดยที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐลงมติกฎหมายดังกล่าวเนี่ยด้วยคะแนนเสียง สองร้อยยี่สิบแปด ต่อ สองร้อยหก เสียงโดยสมาชิกรีพับลิกัน สาม คนลงมติสนับสนุนกฎหมายดังกล่าวขณะที่เดโมแครต หก คนลงมติคัดค้านขั้นตอนหลังจากนี้ก็คือว่าทางสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐเขาจะส่งต่อไปยังประธานาธิบดีโจไบเดนเพื่อลงนามบังคับใช้กฎหมายฉบับนี้ต่อไปเบื้องต้นก็คาดการณ์ว่าไบเดนน่าจะเตรียมลงนามบังคับใช้กฎหมายดังกล่าวภายในเวลาไม่กี่วันข้างหน้านี้ก็ถือว่าเป็นเม็ดเงินมหาศาลเหลือเกินนะคะในการลงทุนเพื่อใช้จ่ายด้านโครงสร้างพื้นฐานของสหรัฐอเมริกาค่ะ เราจะไปกันต่อที่ฝั่งของจีนกันบ้างนะคะ ก่อนหน้านี้ตัวเลขเศรษฐกิจจีนอาจจะออกมาไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นัก แต่ว่าล่าสุดเนี่ยเขามีการรายงานตัวเลขภาคการส่งออกของจีน ปรากฏว่าทิศทางดีเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าตัวเลขในเดือนตุลาคมที่ผ่านมารายงานโดยสำนักงานศุลกากรจีนนะคะ เปิดเผยว่ายอดการส่งออกเดือนตุลาคมของจีนพุ่งขึ้นร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง เมื่อเทียบเป็นรายปี อาจจะชะลอตัวเล็กน้อยนะคะ เทียบจากกันยายน แต่ว่าสูงกว่าระดับที่นักวิเคราะห์คาดการณ์โดยสำนักงานศุลกากรจีนเปิดเผยตัวเลขการนำเข้าในเดือนเดียวกันพบว่าเพิ่มขึ้นร้อยละ ยี่สิบจุดหก แม้จะต่ำกว่าคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ แต่ก็ถือว่าสูงกว่ายอดนำเข้าของเดือนก่อนหน้า ทั้งนี้เมื่อไปรวมเอาตัวเลขนำเข้าและส่งออกปรากฏว่าจีนยังคงมียอดเกินดุลการค้าในเดือนตุลาคม สูงถึง แปดหมื่นสี่พันห้าร้อยสี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ สูงกว่าเดือนกันยายนที่ผ่านมา ซึ่งเขาเกินดุลการค้าอยู่ หกหมื่นหกพันเจ็ดร้อยหกสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็มากกว่าคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ด้วย รายงานของสำนักงานศุลกากรจีนบอกด้วยนะคะว่าจีนมียอดเกินดุลการค้ากับสหรัฐเพิ่มขึ้น แต่ระดับ สี่หมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐในเดือนตุลาคม ซึ่งลดลงจาก สี่หมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐในเดือนก่อนหน้าค่ะ Market Roundup นะคะ ไปดูบรรยากาศการลงทุนฝั่งตลาดหุ้นสหรัฐกันหน่อยค่ะ ยังคงเดินหน้าทำ all time high อย่างสดใสเลยทีเดียวนะคะ เต็มไปด้วยประเด็นบวกเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา ทั้งเรื่องของการรายงานตัวเลข การจ้างงานนอกภาคเกษตร ไหนจะเรื่องของยารักษาโควิด สิบเก้า อย่าง Paxlovid ค่ะ ที่ประกาศออกมาแล้วก็ส่งผลบวกนะคะ ต่อราคาหุ้นของไฟเซอร์ด้วย หุ้นไฟเซอร์บวกขึ้นได้ค่อนข้างร้อนแรงในการซื้อขายเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แล้วก็ NASDAQ เนี่ยปิดบวกทำ new high เป็นวันที่ เจ็ด ติดต่อกันนะคะ คุณผู้ชมถือว่าร้อนแรงอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว ปัจจัยบวกก็อย่างที่เรียนไปเมื่อสักครู่นี้ สอง ปัจจัยหลักๆ ก็คือตัวเลขภาคแรงงานแล้วก็ข้อมูลเชิงบวกของยารักษาโควิด สิบเก้า ที่ชื่อว่า Paxlovid ค่ะ ราคาหุ้นของไฟเซอร์เนี่ยขึ้นถึงร้อยละ สิบเอ็ด นะคะ สวนทางกับ Merck and Co ที่ร่วงลงเกือบร้อยละ สิบ Moderna เนี่ยร่วงลงร้อยละ สิบหกจุดหกมาดู สาม ตลาดของสหรัฐดาวโจนส์ค่ะ เมื่อคืนวันศุกร์ปิดไป สามหมื่นหกพันสามร้อยยี่สิบเจ็ดจุดเก้าเจ็ด จุด NASDAQ นะคะ บวกไปร้อยละ ศูนย์จุดสอง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย บวกไปร้อยละ ศูนย์จุดสามเจ็ด ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปเองก็ไม่ต่างกันนะคะ ภาพยังคงบวกสดใสนะคะ ส่วนหนึ่งก็ได้รับโมเมนตัมเชิงบวกจากเรื่องของ Paxlovid ด้วย แล้วก็การจ้างงานสหรัฐไหนจะเรื่องของผลประกอบการของทางยุโรปด้วยที่บริษัทจดทะเบียนของยุโรปเขาก็ยังคงรักษาระดับการเติบโตของผลประกอบการได้อย่างต่อเนื่อง ทำให้ทั้ง สาม ตลาดหลักของยุโรปปิดปรับตัวบวกไปได้ ฟุตซี่ร้อยของอังกฤษบวกไปร้อยละ ศูนย์จุดสามสาม ซี ซี สี่สิบ ของฝรั่งเศสค่ะปิดบวกไปร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ดหก ในขณะที่ ดัค ของเยอรมนีบวกไปร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ค่ะ มาต่อกันที่ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกนะคะคุณผู้ชมกลับมาดีดขึ้นได้ค่อนข้างร้อนแรงเลยเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะหลังจากที่ประชุมกลุ่ม โอเปก Plus มีมติเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันเพียง สี่แสน บาร์เรลต่อวันอาจจะไม่ได้ สนใจกับคำกดดันของสหรัฐอเมริกาเท่าไหร่นะคะทาง โอเปก Plus ก็ยังคงรักษากำลังการผลิตต่อเนื่องไปก็เลยส่งผลทำให้ราคาน้ำมันยังคงปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นท่ามกลางความต้องการใช้ทั่วโลกที่กลับมาร้อนแรงด้วยนะคะ ดับเบิลยู ที ไอ ปิดที่ แปดสิบเอ็ด เหรียญ ยี่สิบเจ็ด เซนต์ต่อบาร์เรลในขณะที่ Brent ปิดไปที่ แปดสิบสอง เหรียญ เจ็ดสิบสี่ เซนต์ต่อบาร์เรลค่ะ มาดูทองคำกันหน่อยนะคะคุณผู้ชมเราไม่ได้เห็นราคาทองคำในระดับนี้มาพักใหญ่ๆแล้วนะคะคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาราคาทองคำโคเม็กซ์นี่ปรับตัวบวกได้ค่อนข้างแรงเลยทีเดียวค่ะ ยี่สิบสาม เหรียญกว่าๆนะคะ ปิดไปคืนวันศุกร์ หนึ่งพันแปดร้อยสิบหก เหรียญสหรัฐต่อทรอยออนซ์นะคะก็ถือว่าได้รับปัจจัยหนุนจากการร่วงลงของผลตอบแทนพันธบัตร สิบ ปีของสหรัฐอเมริกาแล้วก็การจ้างงานนอกภาคการเกษตรที่ออกมาดีกว่าคาดด้วยนะคะราคาทองคำยังคงบวกต่อเนื่องมาจนถึงเช้าวันนี้เลยนะคะเดี๋ยววันนี้ใครรอฟังคำแนะนำกับนักวิเคราะห์ก็รอติดตามกันได้ในช่วงสุดท้ายของรายการค่ะเรามาดูกันที่บรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นไทยกันหน่อยนะคะย้อนไปดูภาพเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะสัปดาห์ที่แล้วอาจจะเป็นสัปดาห์ที่เราเห็นตลาดเคลื่อนไหวไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ยังไม่ได้มีปัจจัยบวกอะไรใหม่นะคะรอความชัดเจนจากปัจจัยต่างประเทศด้วยลักษณะการเคลื่อนไหวของดัชนีตลาดหุ้นไทยหรือ เซ็ต Index ก็คือหมุนกลุ่มเล่นอาจจะเห็นแรงเทขายในหุ้นกลุ่ม global play กลับมาเก็งกำไรในหุ้นกลุ่ม domestic play นะคะพอภาพเป็นอย่างนี้แล้วโดยรวมเนี่ยดัชนีก็เลยเหมือนจะทรงๆค่ะอาจจะย่ออาจจะบวกในแต่ละวันได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นักอย่างวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะดัชนีก็ปรับตัวย่อลงเล็กน้อยลบไป ศูนย์จุดศูนย์ห้า จุดปิดที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบหก จุดมูลค่าการซื้อขายโดยรวม หกหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทโดยประมาณค่ะ ห้าอันดับหลักทรัพย์นะคะที่ซื้อขายกันสูงสุดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะอันดับที่หนึ่งก็คือ วัน อี นะคะเข้ามาเทรดเป็นวันแรกราคาหุ้นปิดบวกไปร้อยละ แปดจุดสองสี่ ที่ราคา เก้าบาทยี่สิบ เคแบงก์ ย่อลงร้อยละ ศูนย์จุดสามสี่ นะคะปิดที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด บาทถ้วน บี บี แอล ราคาไม่เปลี่ยนแปลง เดลต้าค่ะบวกไปร้อยละ หนึ่งจุดสามห้า ปิดที่ สี่ร้อยห้าสิบสอง บาท ไอ วี แอล ค่ะย่อลงร้อยละ หนึ่งจุดเจ็ดหก นะคะปิดตลาดไปที่ราคา สี่สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ค่ะ มาดูบรรยากาศการลงทุนสำหรับตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียกันหน่อยนะคะโมเมนตัมค่อนข้างบวกเลยทีเดียวทั้งฝั่งสหรัฐแล้วก็ยุโรปเช้าวันนี้เอเชียถือว่าผสมผสานนะคะคุณผู้ชมทั้งบวกทั้งลบสลับกันไปนิเคอิของญี่ปุ่นค่ะย่อลงมาร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่งแปด ฮั่งเส็งของฮ่องกงนะคะตอนนี้ย่ออยู่ราวๆร้อยละ ศูนย์จุดสองเก้า เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนนะคะบวกขึ้นมาร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า คอสปีเกาหลีใต้ย่อลงร้อยละ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง ในขณะที่สเตรทไทม์ของสิงคโปร์ปรับตัวบวกขึ้นมาร้อยละ ศูนย์จุดหก ด้วยกันค่ะ นี่ก็เป็นสรุปนะคะทั้งปัจจัยที่อาจจะส่งผลต่อบรรยากาศการลงทุนสำหรับตลาดบ้านเราในวันนี้นะคะแล้วก็สรุปภาวะการลงทุนในตลาดหุ้นด้วยก่อนที่เราจะมาพูดคุยกันกับนักวิเคราะห์เพื่อประเมินสถานการณ์แล้วก็ฟังกลยุทธ์และคำแนะนำด้านการลงทุนประจำวันค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN ชั่วโมงทำเงินนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ค่ะจะได้ไม่พลาดรายการสดและคลิปดีๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยละค่ะ